สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับการใช้งานโปรแกรม ftp นะครับ หรือว่าโปรแกรมที่ใช้ Copy ไฟล์จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยแหละครับ ไปไว้ที่เซิร์ฟเวอร์หรือว่า host นะฮะที่เราไปเช่ามาหรือว่าไปสมัครของฟรีต่างๆมานะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี host ของ ยู เอส อาร์ ดอท มี อยู่แล้วนะครับ นะฮะอย่างนี้นะฮะให้คลิกเข้าไปที่ Control Panel ก่อนนะฮะ เพื่อไปเช็คว่า ftp ของเราเนี่ยคือตัวไหนนะฮะเนี่ยในนี้ก็จะมีคำว่า ftp Access นะครับ ลองมองหาดูนะฮะตัวนี้ โอเคนะครับ ก็คลิก next นะครับ ในส่วนของ ftp นะครับ ตัวที่จำเป็นก็จะมี ftp ไอ พี นะฮะเป็นตัวที่บอกว่าเราจะ connect นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไปกับเซิร์ฟเวอร์เครื่องไหน กรณีเรามี หลายๆ Account นะฮะ ไอ พี พวกนี้มันก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับผม เสร็จแล้วก็ ftp port นะฮะ ต่อมาก็ ftp username นะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเป็น host ที่เสียตังค์นะฮะ เราก็จะอย่างเงี้ยเขาเขาจะส่งอีเมลมาให้เรานะฮะ เราก็เข้าไปเช็คดูในอีเมลว่าเราได้ user อะไรนะครับผม password นะฮะก็ตัวที่สมัครไว้นะฮะใส่ใส่อะไรไว้ก็ก็ใช้ตัวนั้นนะฮะแต่ถ้าใครจำไม่ได้นะก็กด change change account password ตรงนี้ก็ได้นะฮะถ้ากดแล้วยังไม่ได้ก็ลองสมัครใหม่ดูนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นของที่เช่ามาหรือว่าซื้อมานะฮะมันก็จะ เป็นเป็นตัวที่เขาอาจจะ gen มาให้ก่อนตอนแรก หรือว่าอาจจะให้เราตั้งตั้งรหัสผ่านตั้งแต่ที่แรกเลยก็ได้นะครับ ก็ต้องดูว่าเจ้าไหนค่อยให้เราทำยังไง โอเคนะ ส่วนโฟลเดอร์ to upload ฮะส่วนใหญ่นะฮะไฟล์ที่ออนไลน์นะฮะที่เป็นเว็บไซต์ก็จะอัปโหลดเก็บไว้ที่โฟลเดอร์นี้กันทั้งนั้นนะฮะเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่จะตั้งไว้ที่ public เอช ที เอ็ม แอล นะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในหน้าตาของโปรแกรมนะฮะนี่คือโปรแกรมนะฮะหลังจากที่เราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะฮะ แท็บแท็บนี้ฮะตัวเดสก์ท็อปอะไรตรงนี้ด้านซ้ายมือนี่คือไฟล์นะฮะที่อยู่เครื่องของเรานะฮะ ก็ browse เข้าไปดูได้นะฮะได C ได D มีเป็นก็เครื่องของเราเนี่ยฮะมีไฟล์อะไรมั่งก็ก็อยู่ในนี้แหละครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นฝั่งของ เซิร์ฟเวอร์นะฮะ ที่เรา connect ไปแต่ละที่นะครับผมก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ว่าเรามีอยู่กี่ที่นะฮะ <coughs> เดี๋ยวทีนี้เราจะลองไปดูของ ยู เอส อาร์ ดอท มี นะครับ นะฮะ ftp access นะฮะเนี่ย ไอ พี นะฮะ เราได้มานะครับ เราก็ไปช่องแรกเลยนะครับเนี่ย host นะฮะ host ก็คือ ไอ พี นี่แหละครับ ก็คือที่ตั้งที่ตั้งของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ หลังจากนั้นก็เป็น ในส่วนของ username นะครับ Username อ่าเราก็ใส่ช่อง username password นะฮะ ถ้าจำได้ก็พิมพ์ลงไปเลย port ของเราเป็น ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ยี่สิบเอ็ด โดยปกติแล้ว ftp นะครับจะ default อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่แล้ว เราไม่ต้องใส่ก็ได้ เสร็จแล้ว quick connect เลย รอมันทำงานสักครู่นะครับ จากตัวอย่างเนี่ยเราก็จะเห็นนะฮะไฟล์นะครับ public html ตรง my html นี่ผมผม test ไปเมื่อสักครู่นี้อ่ะเดี๋ยวผมลบทิ้งก่อน ปกติแล้วเนี่ย พอเรา ยังไงล่ะ เข้ามาครั้งแรกนะฮะก็จะไม่เจอไฟล์แล้วนอกจาก default dot php เนี่ยก็จะเจออยู่ประมาณนี้นะครับอ่าแต่เดี๋ยวเราจะทดลองอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปดูนะฮะว่าอัปโหลดไงก่อนอื่นเราก็มาเลือกไฟล์นะครับ อยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อน เลือกหาก่อนนะอ่าเดี๋ยวนะครับผมอ่ะเนี่ยผมเลือก my html นะคลิกขวานะเลือกอัปโหลดอ่ะเข้ามาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะเปิดดูไงว่าเราอัปโหลดไปแล้วเนี่ยตรงนี้เลื่อนขึ้นมาดูตรงนี้ก็ได้ฮะอ๋อต้องกลับไปโดเมนเนี่ยเขาก็จะบอกอ๋อนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โทษทีฮะกด Control Panel ฮะ Switch Account Information ฮะนี่ฮะโดเมนของเราอยู่ตรงนี้เรา copy มาเลยนะครับเสร็จแล้วก็วางลงไปเนี่ยฮะเข้ามาครั้งแรกก็จะเป็นอย่างเงี้ยมองไม่เห็นอะไรนะครับ configuration แต่วิธีการรันไฟล์ พี เอช พี หรือว่า เอช ที เอ็ม แอล นะครับบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือให้เราพิมพ์ slash ต่อท้ายโดเมนนะครับเราก็พิมพ์ชื่อไฟล์ลงไปนะครับ ไฟล์ชื่อว่า myhtml dot html นะครับ ก็ enter ฮะ run เนี่ยครับก็ได้ไฟล์นี้ขึ้นมา ก็คือตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามอ่า เอช ที เอ็ม แอล ที่เพื่อนๆออกแบบไว้นะครับ ของแต่ละคนนะครับออกแบบไว้ยังไงอ่าโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวแนะนำกันอีกสักนิดนึงนะฮะสำหรับ ftp ก็โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ftp ก็จะ default อยู่ที่โฟลเดอร์นี้แหละครับ public html แต่อันนี้ก็คือแต่ละ host ก็จะ default ไว้ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองล็อกอินของ HostGator ให้ดูนะฮะ HostGator ของผมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองล็อกอินดูนะครับ เดี๋ยวสังเกตนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะพอล็อกอินเข้ามาแล้วมันก็มีโฟลเดอร์อะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางเซิร์ฟเวอร์แต่ละที่ที่เราไปเช่ามานะครับ ว่ามันเก็บไว้ที่ที่ไหนบ้าง นะครับผม แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีเนี่ย public เอช ที เอ็ม แอล เหมือนกัน เราก็คลิกเข้าไปนะครับ public เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยก็เลื่อนมาอันนี้ก็จะเป็นพวกโดเมนต่างๆนะฮะ โดเมนต่างๆ ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของผมนะฮะส่วนใหญ่ผมจะติดตั้งตัว WordPress ไว้นะฮะเนี่ยเห็นไหม WordPress ก็จริงๆก็มีแต่ WordPress นะฮะ <laughs> ที่ใช้ที่ใช้อยู่ตอนนี้ เนี่ยฮะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะมีไฟล์ต่างๆนี้ FTP นอกจากจะอัปโหลดไฟล์นะครับ เข้าไปไว้ที่ เซิร์ฟเวอร์ได้แล้วยังสามารถดาวน์โหลดไฟล์กลับลงมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ด้วยนะครับเนี่ยเราก็เลือกเลยฮะว่าเราเราจะเอาไฟล์ไหนสมมุติผมเอาไฟล์ readme นี่แหละอาจจะเป็นไฟล์รูปภาพไฟล์อย่างอื่นก็ได้นะครับเสร็จแล้วผมก็มาเลือกโฟลเดอร์ที่ผมจะเก็บไว้นะฮะว่าจะเก็บไว้ไหนอ่ะ อ่าเก็บไว้ที่ตัว ตัวไหนดีหรอ เอาไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยก็ได้ ก็ดาวน์โหลดนะฮะก็เลือกดาวน์โหลด รอสักพักนะฮะ อ่าเห็นไหมก็จะมาที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วนะฮะ ไฟล์ readme นะครับ อ่าโอเคนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ ก็ <coughs> พอดี FTP มันก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ต้องลองทดสอบใช้งานกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวสงสัยอะไรก็ โพสต์ถามกันในกลุ่มเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ